สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนี่คือรายการเปิดบันทึกตำนานและกระผมสุวัฒน์ยมจินดาก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยครับทุกเย็นวันศุกร์ครับ 4:30 ถึง 5 โมงเย็นทางช่อง 5 แห่งนี้นะครับ ก็เป็นที่รับรู้รับทราบกันดีแล้วครับว่ารายการเปิดบันทึกตำนานเป็นรายการที่เราพยายามนำเอาเรื่องราวตำนานของพระเกจิอาจารย์ต่างๆทั่วทิศทั่วไทยครับมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน อย่างคราวนี้ครับ เรียกว่ามาตามคำเรียกร้องของท่านผู้ชมครับ ซึ่งอยากจะได้ชมบันทึกตำนานของหลวงปู่บุดดาถาวโรแห่งจังหวัดสิงห์บุรี หลวงปู่บุดดาท่านได้มรณภาพเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรียกว่าสดๆร้อนๆกันเลยครับ นะเป็นตำนานเด็ดๆที่ทางรายการได้ค้นคว้ามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเอาครับขอเชิญครับได้ร่วมเปิดบันทึกตำนานกับเราได้เลยณบัดนี้ครับ พระสุปฏิปันโน ในปัจจุบันนี้มีหลายรูปด้วยกัน ที่พุทธศาสนิกชนจำนวนมากเดินทางไปสักการะแสดงความเคารพ และหลวงปู่บุดดาถาวโร ท่านก็เป็นพระสุปฏิปันโนรูปหนึ่ง ที่มีพุทธบริษัทจำนวนมาก เลื่อมใสศรัทธาในการปฏิบัติของท่าน และมักจะพากันไปกราบไหว้เพื่อขอพรจากท่านอยู่เป็นประจำ ตามตำนานกล่าวไว้ว่า หลวงปู่บุดดาถาวโร ท่านมีนามสกุลเดิมว่ามงคลทอง บิดาของท่านชื่อน้อยมงคลทอง มารดาท่านชื่อ อึ่งมงคลทอง ท่านเกิดเมื่อวันเสาร์ขึ้น10 ค่ำ เดือนยี่ปีมะเมีย ซึ่งตรงกับวันที่ 5 มกราคม พุทธศักราช 2437 ที่ตำบลพุทธคา อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ท่านมีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันถึง7 คน เป็นชาย4 คน เป็นหญิง3 คน ต่อมาพี่น้องทั้งหมดได้เสียชีวิตลง เหลือเพียงหลวงปู่บุดดาและน้องชายคนเล็กเท่านั้น ตามตำนานในวัยเยาว์ ของหลวงปู่ก็เหมือนกับเด็กๆชาวบ้านในสมัยก่อนทั่วๆไป คือไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ เนื่องจากไม่มีโรงเรียนใกล้บ้าน ท่านจึงช่วยบิดามารดาในการทำไร่ไถนา จนกระทั่ง ท่านอายุได้ประมาณ 20 ปีบริบูรณ์ ก็ถูกให้เกณฑ์ทหาร ในปีพุทธศักราช 2458 ในสมัยนั้น ผู้ที่มีอายุครบ 20 ปี ถึงแม้ว่าจะถูกเกณฑ์ทหารแล้ว จับฉลากได้ใบดำ ก็จะต้องมาเกณฑ์จับฉลากอีกทุกๆปี จนกว่าจะอายุครบ 30 ปี จึงไม่ต้องมาจับฉลาก ในสมัยรัชกาลที่ 6 หลวงปู่ท่านก็รับราชการทหารในกองทัพที่ 3 ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดลพบุรี หลวงปู่ท่านจึงได้มาหัดอ่านหนังสือและหัดเขียนหนังสือในขณะที่เป็นทหารนี้เอง ในช่วงนั้นชีวิตของท่านก็มีผู้หญิงมาติดพันและชอบพอ หลายท่าน แต่ท่านก็กลับบอกว่าให้สาวๆเหล่านั้นกลับบ้านไปเสียเถิด ต่อมาไม่นานก็มีการคัดเลือกทหารไปรับราชการสงครามณทวีปยุโรป ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เมื่อปีพุทธศักราช 2460 ท่านก็อาสาสมัคร แต่เขาก็ไม่รับ เพราะท่านดื่มเหล้าไม่เป็น เนื่องจากทวีปยุโรปอากาศหนาวมาก ทหารทุกคนต้องดื่มเหล้าเพื่อคลายหนาว เมื่อหลวงปู่พ้นราชการทหารแล้ว ท่านก็มาช่วยบิดามารดาของท่านทำนา อยู่อีกประมาณ4 ปี ท่านจึงขอบิดามารดาอุปสมบท หลวงปู่ท่านเล่าว่า ท่านอยากตั้งแต่อายุ5 ขวบแล้ว แต่บิดามารดาไม่มีใครช่วยทำงาน จนอายุครบ 28 ปี ท่านอุปสมบทเมื่อวันที่ 15 เมษายน พุทธศักราช 2465 ที่วัดเนินยาว ตำบลโพนทอง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี มีพระครูธรรมขันธ์สุนทรเป็นพระอุปัชฌาย์ตามตำนานของหลวงปู่บุดดาถาวโรนั้น ยังคงมีหลังจากที่ท่านบวชแล้ว ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้น ตอนนี้พักโฆษณาสักครู่เดียวครับหลังจากที่หลวงปู่ท่านได้อุปสมบทที่วัดเนินยาวแล้ว ตามตำนานได้กล่าวไว้ว่าในพรรษาแรก ท่านได้จำพรรษา เพื่อรับใช้พระอุปัชฌาย์ตามแบบแผนของพระภิกษุในสมัยนั้น ไม่มีการศึกษาทั้งทางปริยัติและปฏิบัติ ท่องหนังสือสวดมนต์และปาติโมกข์ในช่วงที่ท่านบวชใหม่ๆนั้น ท่านได้ออกบิณฑบาต เห็นคนมาใส่บาตรก็มีสาวสวยบ้าง ท่านก็บอกว่ามองมือก็สวย ในใจคิดว่าแหม เขาให้เข้าของแล้วยังไม่พอหรือ ยังจะเอาอะไรอีก ไปพิจารณาแล้วจิตใจยังคิดอยู่ ท่านก็จะไม่ไปรับบาตรที่นั่นอีก เพื่อเป็นการลงโทษ ที่เห็นของสวยของงามจนท่านสามารถที่จะพิจารณาแล้ว ว่าไม่เกิดจิตใจอย่างนั้น ท่านจึงไปบิณฑบาต ท่านจะพยายามที่จะระงับกิเลสของตนอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ท่านอยากจะฉันอาหารบางชนิด เมื่อมีโอกาส ท่านกลับงด ไม่ฉันอาหารนั้น เพื่อเป็นการทรมานตนเอง ให้แยกแยะถึงกิเลส นอกเหนือจากที่ท่านพยายามที่จะปฏิบัติ เพื่อให้ตนเองหลุดพ้นจากกิเลสต่างๆอยู่ภายในตัวแล้ว ท่านก็ยังนิยมเพ่งกสิณ โดยการนั่งบริกรรมในโบสถ์ครั้งหนึ่ง ตามตำนานได้กล่าวไว้ว่า ท่านเคยอธิษฐาน ในการเพ่งกสิณ บอกว่า ถ้าท่านสามารถรู้ถึงกรรมแล้ว ให้ท่านสามารถที่จะเห็นภาพ ตามที่ท่านอธิษฐาน ท่านก็เพ่งกสิณ จนเกิดนิมิตเป็นไฟลุกท่วมโบสถ์ ท่านจึงเชื่อว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้ามีจริง ต่อมาภายหลัง ท่านก็มาจำพรรษาที่วัดราชาธิวาส ท่านก็มาพบกับสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ วัดราชผานิการาม จนเป็นที่สนิทสนมคุ้นเคยกันดี ซึ่งท่านเคยจำพรรษาร่วมกับหลวงปู่ ท่านเล่าว่าในพรรษานั้น หลวงปู่ท่านอธิษฐานจิตตลอดทั้งคืน ไม่ยอมนอนทั้งพรรษา จะทำบ้างก็ทำไม่ไหว ยอมแพ้หลวงปู่ แสดงให้เห็นถึงการปฏิปทาความอดทนของหลวงปู่นั้น ยอดเยี่ยมมาก หลวงปู่ท่านมักจะออกธุดงค์ เป็นประจำ และที่แปลกกว่านั้นก็คือหลวงปู่ท่าน จะออกจาริกแสวงบุญคนเดียว โดยร่มธรรมดา ซึ่งท่านจะใช้แทนกลด และเข้าของเครื่องใช้ที่จำเป็นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ทำให้เกิดเรื่องราวในการธุดงค์ เป็นตำนานเล่าขานกันไม่รู้จบ ตามตำนานได้กล่าวไว้ว่า ต่อมา ท่านมาจำพรรษาอยู่ที่วัดพดุงธรรม จังหวัดลพบุรี ซึ่งท่านก็ออกธุดงค์อีก และต่อมาท่านก็ไปจำพรรษาณวัดบ้านทุ่ง อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ตามตำนานกล่าวไว้ว่าหลวงปู่ท่าน ต้องไปกิจนิมนต์ร่วมกับพระภิกษุรูปอื่นๆหลายรูปโดยทางเรือตามลำน้ำแม่โขง ก็ปรากฏว่าเรือเกิดล่ม พระรูปอื่นต่างก็ว่ายน้ำหนีออกจากเรือจนหมด เหลือแต่หลวงปู่รูปเดียวที่อยู่ในเรือ จนน้ำท่วมเกือบถึงคอแล้ว พอดีชาวบ้านเอาเรือไปรับนิมนต์ ท่านก็ขึ้นจากเรือที่ล่ม ท่านจึงยอมขึ้นจากเรือ แล้วเรือลำเดิมก็จมลงทันที ทำให้ชาวบ้านเชื่อว่าหากหลวงปู่ไม่ขึ้นจากเรือ เรือที่ล่มก็จะไม่จม เรื่องราวตำนานของหลวงปู่บุดดา ยังคงมีให้ท่านชมอีกมากมาย ช่วงนี้พักสักครู่เดียวครับ หลังจากที่หลวงปู่บุดดา ท่านได้เดินทางธุดงค์ ไปแสวงหาความวิเวก ในบริเวณที่ต่างๆเพื่อบำเพ็ญเพียร ต่อมาท่านก็ได้ไปจำพรรษาณวัดป่าหนองคู พอออกพรรษา ท่านก็ได้มาจำพรรษาที่ถ้ำภูคา กับหลวงพ่อสงฆ์ พรหมสโร ซึ่งหลวงปู่บุดดา ท่านได้พบ ระหว่างที่ท่านเดินธุดงค์ และตามตำนานได้กล่าวไว้ว่า หลวงปู่บุดดา ท่านระลึกได้ว่าในนิมิต ที่ท่านอธิษฐานจิต พบว่าหลวงพ่อสงฆ์เคยเป็นบิดาของท่านในอดีตชาติ และได้ธุดงค์มาด้วยกัน จนพบกันที่ถ้ำภูคา ตำบลหัวหวายจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความเงียบสงบวิเวกดี และท่านก็ชอบที่จะมาพักที่ถ้ำแห่งนี้ เพื่อรวมทั้งการทำบริกรรมสมาธิ ต่อมาที่ถ้ำภูคานี้ หลวงพ่อสงฆ์ ท่านก็ได้ดำริที่จะสร้างพระพุทธเกศแก้วจุฬามณี เนื่องจากที่นี่ ทั้งหลวงพ่อสงฆ์และหลวงปู่บุดดา ท่านก็ได้พบแสงสว่างแห่งธรรมะ จากพระพุทธศาสนา ตามตำนานได้กล่าวไว้ว่า ต่อมา ท่านก็ได้แยกกับหลวงพ่อสงฆ์ เนื่องจาก ท่านต้องจาริกแสวงบุญ โดยที่ท่าน วนเวียนธุดงค์อยู่ในป่า ไปจำพรรษาตามวัดวาต่างๆ จนในที่สุด ท่านก็มาจำพรรษาที่วัดกลางชูศรี จังหวัดสิงห์บุรี ตลอดชีวิตของหลวงปู่บุดดา ไม่เคยปรากฏสมณศักดิ์ใดๆ จะแสวงธรรมะและออกโปรดสัตว์เท่านั้น หลวงปู่บุดดาเป็นเกจิอาจารย์ที่ไม่สั่งสอนให้ลูกศิษย์ลูกหา ยึดถือเลื่อมใสวัตถุมงคลใดๆ ลูกศิษย์ที่ไปกราบไหว้ท่าน จะได้รับก็เพียงแป้งฝุ่น จากกระป๋องในมือท่านเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นของมงคลอันประเสริฐ
เมื่อหลวงเตี่ยได้อยู่วัดกลางชูศรี ที่ใกล้ชิดกับหลวงปู่บุดดา อยากทราบว่าท่านมีปฏิปทาอย่างไรบ้างครับ อารัตนา
อาตมา ได้บวชเมื่อวันที่ 10 เมษา 2533 พระคุณหลวงปู่บุดดาถาวโร เป็นผู้เขียนให้เณรเขียนจดหมายบิณฑบาตให้บวช และได้บวชอยู่ที่วัดพิกุลทอง พระคุณหลวงพ่อแพรเป็นอุปัชฌาย์ พอบวชเสร็จแล้วพระคุณหลวงปู่ขึ้นรถไปอยู่ที่วัดกลางชูศรีเจริญสุข อยู่กับพระคุณหลวงปู่บุดดามา3 พรรษา พระคุณหลวงปู่เป็นพระที่มีปฏิปทาที่น่ารักและน่าเคารพกราบไหว้มาก เพราะว่าพระคุณหลวงปู่บุดดาเป็นพระที่พอดี คำว่าร้อน คำว่าหนาว คำว่าเย็น หรือคำว่าเกลียด คำว่าโกรธ ไม่มีในอุปนิสัย คุณหลวงปู่มีแต่ทำอะไรก็พอดีไปหมด จะทำอะไรนึกอยู่ในใจ ถ้าหากว่าเข้าไปถึงพระคุณหลวงปู่แล้ว จะต้องสำรวจตัวเอง ว่าจะผิดหรือจะถูก พระคุณหลวงปู่บุดดาจะตักเตือนทันที นึกอยู่ในใจขึ้นมา พระคุณหลวงปู่จะว่ากล่าวทันที สิ่งใดที่ถูก สิ่งใดที่ควร หรือไม่ควรนั้น พระคุณหลวงปู่บุดดาจะรู้ไปหมด ไม่ว่าอะไรทั้งสิ้น ญาติโยมที่มาหานึกอยู่ในใจ เพียงแต่นึกเท่านั้น พระคุณหลวงปู่ก็ชี้แนะออกมา แต่ละบุคคลก็ต้องมีจิตที่ปลื้มปิติ และก็เคารพพระคุณหลวงปู่เป็นอย่างยิ่ง
ด้วยความตรากตรำจากการบำเพ็ญภาวนา ที่หลวงปู่ท่านกระทำมาเป็นเวลานานทำให้ท่านอาพาธด้วยโรคนิวโมเนีย หรือที่รู้จักกันในนามของโรคปอดบวม ท่านได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลศิริราช ตั้งแต่วันที่ 9 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2536 จนท่านมีอาการดีขึ้นตามลำดับแต่เนื่องจากหลวงปู่บุดดาท่านมีอายุมาก อาการทางปอดจึงกำเริบขึ้นอีกเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม และแพทย์ได้นำเข้ารักษาฉุกเฉินที่ตึกอัสดางท่ามกลางความห่วงใยของบรรดาศิษยานุศิษย์ และเมื่อเวลา 19:30 น.ของวันที่ 12 มกราคม 2537 ดวงประทีปของวงการศาสนาไทย หลวงปู่บุดดาถาวโร เกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดกลางชูศรีท่านก็ได้ละสังขารไปด้วยอาการอันสงบท่ามกลางความโศกสลดของบรรดาศิษยานุศิษย์และคณะแพทย์ผู้ให้การรักษา รวมสิริอายุของท่านได้ 101 ปีกับอีก 7 วัน
ขอกราบอาราธนาครูบาอาจารย์ทุกพระองค์บุญญฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ให้มาเกิดขึ้นเจริญขึ้นณสถานที่นี้และขอเจริญพรญาติโยมผู้เป็นสัมมาทิฏฐิใจดีทุกท่าน อาตมาภาพพระมหาทองหรือพระครูโสพลจารุวัฒน์ ลูกศิษย์พระคุณหลวงปู่บุดดาถาวโร ไปไหนไปด้วยกันอยู่ด้วยกันมา23 ปีบัดนี้จะขอกล่าว เรื่องสรีระสังขารศพพระคุณหลวงปู่ตั้งแต่นำมาจากสิริราช มาถึงวัดกลางชูศรีเจริญสุขคืนวันนั้น มาด้วยกันจากกรุงเทพ มาถึงนี่รถนำมาส่ง20 กว่าคันมาถึงใกล้เที่ยงคืนเมื่อมาถึงแล้ว ลูกศิษย์ก็ขวนขวายจัดสถานที่ มีประชาชนสงน้ำสรีระศพของท่านตั้งแต่คืนนั้นเลยจำนวนมากเต็มศาลานี้รุ่งขึ้นก็มีการสงน้ำกัน ทั้งวันยัน4 ทุ่มสงน้ำกัน2 วัน 2 คืน มีประชาชนพระสงฆ์องค์สามเณรจำนวนมากมาย เมื่อ เรื่องจัดสถานที่อะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วก็มากำหนดจัดบำเพ็ญกุศล ก็มี1สวดพระอภิธรรม ทุกคืน2มีเทศทุกคืนโดยอาราธนาครูบาอาจารย์ ผู้มีคุณธรรมความรู้สูงๆเมื่อคืนนี้ก็นิมนต์เจ้าอาวาส วัดนครปฐมเจ้าคุณศรีสุธรรมเมธี ปรเรียน9ประโยคมาแสดงธรรมและคืนนี้ก็ เจ้าคุณนครปฐมปรเรียน9ประโยคจะมาแสดงธรรมอีก บำเพ็ญกุศลอย่างนี้เรื่อยไป วันที่9ทำบุญใหญ่7 วัน คาดว่าจะมีพระสงฆ์มาร่วมทำบุญนี้ไม่ต่ำกว่า300หรือถึง500รูป และประชาชนก็เคยเนืองแน่นวัด การบำเพ็ญกุศลใหญ่ถือว่า7 วันครั้งหนึ่งแล้วก็ไป50 วันถึง100 วัน และในระหว่างนั้นก็มีสวดแล้วก็มีเทศสลับกันไปอย่างนี้มีเจ้าภาพตลอดทุกคืน เมื่อถึง100 วันแล้วจะทำอย่างไร ญาติโยมอยากรู้อยากทราบ ก็จะปรึกษาพระเถระ เช่นพระคุณหลวงพ่อนี้ ว่าจะทำอย่างไรแล้วค่อยปรึกษากันสืบต่อไป
บรรดาศิษยานุศิษย์ ได้จัดงานศพของหลวงปู่ขึ้น ที่วัดกลางชูศรีจังหวัดสิงห์บุรี โดยเก็บศพไว้ในโลงแก้วประดับด้วยมุก ซึ่งมีผู้นำมาบริจาคไว้
อาตมา ได้รับมอบหมาย ในเรื่องจัดการทำพินัยกรรม เกี่ยวกับมรดกหรือสมบัติที่หลวงปู่ มีหรือผู้มีศรัทธา ได้ถวายหลวงปู่ ด้วยปัจจัยต่างๆหลวงปู่ได้ปรารภ ว่าสิ่งที่หลวงปู่มีนั้น หลวงปู่อยากจะ ให้หมดภาระของหลวงปู่ หลวงปู่ได้ปรึกษาพระเถระซึ่งมีอาตมาภาพได้อยู่เฉพาะหน้าหลวงปู่ ว่าควรจะได้จัดทำพินัยกรรม มอบ สมบัติ มอบภาระที่หลวงปู่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องในสมบัตินั้นๆที่หลวงปู่มี ท่านเห็นความดีของพระครูโสพลจารุวัฒน์อย่างนี้ ท่านจึงมอบบริขารทั้งหลายซึ่งเป็นสมบัติของท่าน ให้พระครูโสพลเป็นผู้มีอำนาจรับสมบัติทั้งหลายทั้งปวง ตลอดถึงสรีระร่างกาย แม้ท่านจะได้ถึงซึ่งมรณภาพ สิ้นอายุไขแล้วก็ตาม สังขารของท่านมอบให้พระครูโสพลจารุวัฒน์เพียงผู้เดียว เป็นผู้มีอำนาจในการบริหารดูแลสรีระหรือจัดการตามหลักในทางพระพุทธศาสนา นี้เป็นพินัยกรรม ชิ้นสุดท้าย ที่หลวงปู่ซึ่งมีสติ มีสัมปชัญญะ มีความรู้สามารถลงลายมือไว้เป็นหลักฐานในพินัยกรรมนั้น ต่อหน้าเจ้าคณะอำเภอพระเถระ ในอำเภอบางระจัน ให้ได้รับทราบเป็นพยานรู้เห็น นี่เป็นหลักฐานที่อาตมภาพได้ปรากฏและได้ทำรู้เห็น ในการกระทำพินัยกรรมในครั้งนี้ทุกประการ
ดวงประทีปแห่งพระพุทธศาสนา ได้ดับสูญไปอีกดวงหนึ่งแล้ว เหมือนจะตอกย้ำคำสอนท่านที่ว่า คนเรา จะเป็นสุข เมื่อรู้จักพอดี ไม่มีใครได้อะไรตลอดไป หรือเสียอะไรตลอดไป ไม่มีใครหรือสิ่งไหนคงอยู่ตลอดไป โดยไม่สูญเสีย ขอเพียงแค่รู้จักพอดีก็เป็นสุข เป็นไงครับท่านผู้ชมครับทั้งหลายทั้งปวงที่ได้ชมผ่านไปนั้นก็คือตำนานเด็ดๆของหลวงปู่บุดดาถาวโรแห่งจังหวัดสิงห์บุรี เรียกว่าก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นแหละครับอาจจะไม่ละเอียดมากนักเพราะเวลาเราก็มีจำกัดแค่ครึ่งชั่วโมง นะแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับเราก็พยายามครับที่จะให้รายการนี้ เป็นที่สนอกสนใจของท่านผู้ชมเราก็พยายามที่จะนำตำนานเด็ดๆของพระเกจิอาจารย์ต่างๆทยอยกันมาออกให้ท่านผู้ชมครับ ทุกวันศุกร์ครับ 16:30 น. จนถึง 17 นาฬิกาทางช่อง 5 แห่งนี้นะครับ คราวหน้าจะมีตำนานอะไรเด็ดๆของพระเกจิอาจารย์องค์ไหนติดตามนะครับ วันนี้เวลาหมดนะครับกระผมสุวัฒน์ยมจินดาและทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ศุกร์หน้าสวัสดีครับ